ข้าวเย็นเลยบ่มีอายเลย บ่มีอายเลยพี่น้อง
อันนี้มันเป็นยอดบักบวบ ยอดบวบลวก อืม รสสมันแต่ เหมือนไส้เหมือนไส้หลดคือหมูนี่เป็นหมูเนาะ ฉันเป็นหมูฉันไม่ได้เป็นหมา อืม ฉันเป็นหมูนะเธอฉันไม่ได้เป็นหมาเพราะฉันไม่ได้เห่าไง ฉันสวบอย่างเดียว หมามันเห่าน้ำหมูมันสวบอืม เลิกสมันกัน อืม